ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำการเก็บ Dataset สำหรับ Train AI จะเป็นทั้งหมด 5 Dataset แต่ว่าวันนี้เราจะมาเก็บกัน 2 Dataset ก่อนครับ โดยที่ Dataset แรกของเราจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นนายแบบเราชื่อโชกุน ตัวหนึ่งครับ เป็นนางแบบชื่อชูก้าโดยที่เราจะเริ่มเก็บ Dataset คือเราก็ถ่ายน้องไปเรื่อยๆเลยครับ ถ่ายหลายๆมุมนะครับ อาจจะแบบมีมุมเอียง มุมตะแคงบ้าง ถ่ายไปประมาณ 30 รูปครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ train AI กันนะครับ ให้มันแยกว่าตัวไหนคือชูก้าโชกุน แล้วเดี๋ยวก็จะมี object อีกสักสองสามอย่างที่ผมจะ train นะอุ้ยง่วงง่วง
การเก็บ Dataset นั้นถือว่าเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเราต้องถ่ายรูป Object หลาย ๆ แบบหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มุมมอง เพื่อให้ตัว AI เหล่านั้นสามารถตรวจจับและแยกแยะวัตถุได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นเราก็ทำไปเรื่อย ๆ ครับ เราไม่ต้องรีบร้อน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ Dataset ที่ผมได้ทำการเก็บมา มีหมดทั้งหมดประมาณ 160 กว่ารูปครับ เป็นทั้งหมด 5 โมเดล จะมีโมเดลกล้วยม้วน ชูก้า โชกุน แหวน อีแปะ รองเท้าครับผม และในส่วนต่อไปเราจะทำการนำ Dataset ที่เราเตรียมไว้มาทำการ Train AI นะครับโดยเราจะลากตัว Deep Train ออกมาก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็วาง Deep Train ลงไปเลยครับ กดที่ฟันเฟือง เลือกไฟล์รูปภาพที่เราได้เซฟไว้ อย่างในกรณีผมเซฟไว้ในหน้าเดสก์ท็อปครับ เราก็ไปเปิดในหน้าเดสก์ท็อปมาเลยครับ อยู่ในไฟล์ Ai-Detection ครับ Dataset เรากด choose เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการลากกรอบตามตำแหน่งเป้าหมายของเราครับ นี่ผมก็จะลากกรอบไปให้มันพอดีครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็กรอบไปตรงนี้กล้วยม้วนผมก็ banana roll นะครับทำอย่างนี้ไปครบทุกภาพครับ163ภาพ ในส่วนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมให้เวลากับน้องเขาหน่อย ต่อไปนะครับมันคือการนับแหวนครับ โดยที่แหวนนั้นมีขนาดใกล้ๆกัน ผมเลยจะเลือกใช้แบบ one click นะครับ ผมก็เซตความสูงความกว้างไว้ที่ 100คูณ100จากนั้นเราก็ไล่คลิกครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของเรา คลิกไปเรื่อยๆเลยครับ ชิวๆ และแล้วเราก็ทำการ label เสร็จสักทีครับ กด save อย่างนั้นเราก็จะเซฟไฟล์ไว้ที่ตรงนี้เลยครับ gt.save export ไฟล์ออกมาครับ เราจะใช้ตามค่า default ไฟล์ที่ export มาได้นี้จะเป็นไฟล์ที่ผ่านการ crop มาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี label มาให้ด้วย เราไปเซฟไว้ใน Ai-Detecion เลยครับ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็กด choose ไปเลยครับ ในส่วนนี้เราอาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟล์ที่เราทำการ label ก็ค่อนข้างหลายรูปอยู่ครับ หลังจากเราเสร็จปุ๊บ เรากดโอเคครับ ไปที่นี่ดูครับ เราจะได้รูปมานะครับ เป็นรูปที่ผ่านการ crop แล้ว โอเคครับ เราได้รูปมาแล้ว เราก็จะไปทำการ train นะครับ เราให้เลือกโมเดลเป็น V4 Tiny ครับ ในส่วนของ bit size ผมจะปรับเล็กน้อยครับ เพื่อให้ได้ความแม่นยำมากขึ้นครับ เวลามันเรียกภาพมาดูครับ จากนั้นเรากด generate ไปเลยครับ ในส่วนนี้สำคัญมากครับ เราต้องเก็บไว้ที่ drive C นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหา path ของเราไม่ถูกต้อง ผม new folder ใหม่มาเลยครับ เป็น Ai-Detection จากนั้นเรากด choose ไปเลยครับ แล้วมันก็จะทำการ generate สักครู่หนึ่งครับ อันนี้เราก็ต้องรอหน่อย แต่ว่าไม่นานมากครับ ส่วนนี้รอแป๊บเดียว โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำการ train กันแล้วนะครับ ตอนที่ train นะครับ เราก็ปล่อยให้มัน run ทิ้งไปครับ เราไม่ต้องไปรออะไรมัน อย่างนี้ผมก็ 3 ชั่วโมงผมก็ไม่รอเหมือนกันครับ ผมก็ออกไปเล่นฟิตเนสไปหาอะไรอร่อยๆกินครับ เดี๋ยวพอมันเรากลับมาบ้านเมื่อไหร่เราก็ค่อยมา stop อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมพอใจกับมันแล้วครับ ผมก็เลยกด stop เลยครับ จะเห็นว่าได้ loss อยู่ที่ 8% นะครับงั้นเราจะทำการเซฟไฟล์ไว้ในไดรฟ์ C ครับ อันเดียวกันกับที่เราเซฟ generate ก่อนหน้านั้นเลยครับ กดเซฟไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวโมเดลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้กัน เราลากตัว Deep Detect มาครับ กดที่ฟันเฟืองตั้ง config ครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Ai-Detection นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดโอเค แล้วเราไปเลือกไฟล์ที่เราทำการ export ไว้ในก่อนหน้านั้นครับ กด choose มาเลยครับ จากนั้นเราก็ลาก component ต่างๆ มา โดยนี้ผมจะใช้เป็นตัววิดีโอนะครับ ผมก็จะลากตัวบล็อกวิดีโอออกมา ลากอะไรทุกอย่างมาให้ครบครับ เชื่อมต่อด้วยกัน หลังจากนั้นผมก็จะไปเลือกวิดีโอที่มีอยู่ในเครื่องมาลองทดสอบใช้ดูก่อนนะครับ ผมเก็บไฟล์ไว้ในเดสก์ท็อปเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นไฟล์ของ Sugar Shogun นะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะตรวจจับได้หรือไม่ครับ เรากด run ไปเลยครับ จะเห็นว่ามอนิเตอร์แสดงค่า Sugar กับโชกุนนะครับ แล้วก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ confidence มาด้วยนะครับ ผมจะลองใช้กับตัวอื่นดูบ้าง นี่คือโค้ดที่ผมใช้ในการ detect ว่า object นั้นๆ คืออะไร ผมจะใช้เป็น label not found ถ้าเกิดว่าไม่เจอ นี่คือ list ที่ผมมีนะครับ เรามาทดสอบกันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวแรกมันชื่อว่ากล้วยม้วนนะครับ เราจะลองทดสอบกับตัวกล้วยม้วนดูก่อนนะครับ อันดับแรกเราไปเปิดวิดีโอก่อนนะครับ แล้วเราก็กด run ดู เห็นว่าโปรแกรมสามารถ detect กล้วยม้วนได้ โดยที่มีความมั่นใจอยู่ที่ 90 กว่าๆเปอร์เซ็นต์เลยครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองที่โมเดลตัวอื่นดูบ้าง ไปนะครับ เราจะทำการนับค่านะครับ อันดับแรกเราต้องไป enable tracking ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ตัว label ของเรานะครับ เราจะใช้ตัว object เขาเป็นตัวใช้ตรวจนับค่าครับ จากนั้นเราก็ตรวจจับว่าเราจะเช็ค watcher เดี๋ยวเราจะให้แสดงตามหน้าจอเลยครับ จากนั้นเราก็ทำการกด run เพื่อดูครับว่ามันนับได้จริงหรือไม่นั่นตัวที่ 1 มาแล้วครับ จากนั้นโอเคครับ ตัวที่ 2 ยังถูกอยู่ ตัวที่ 3 ครับ โอเค ส่วนต่อไปผมจะพาทำ Database นะครับ ไอตัวบนนี้ก็คือชื่อ API key อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน name confidence แล้วก็ tag ID อันนี้จะเป็นคอลัมน์ที่เราใช้แสดงในตัว Google Sheet นะครับ เราก็เข้าไปดูที่ Google Sheet กันเลยครับ เข้าไปได้เลยเพราะว่าผมทำ Database เก็บไว้ในนี้ โอเคครับ ผมจะเคลียร์ค่าอันเก่าก่อนนะครับ เราจะได้มองเห็นกันง่ายๆนะครับ เราจะเห็นว่าค่า Watcher มันถูกอัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเจ้า Banana Roll หรือเจ้ากล้วยม้วนดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะ detect เจอกี่ครั้งมันก็จะแสดงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้นี่โอเคครับ Database เราอัปเดตค่ามาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกรอบนึงนะครับ ว่าวันนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง เราทำการถ่ายรูปเก็บ Dataset ไปทั้งหมด 5 Object ครับไม่ว่าจะเป็น Sugar โชกุน กล้วยม้วน แหวนรองน็อต แล้วก็รองเท้า โดยรูปภาพที่เราถ่ายไปทั้งหมด 163 รูป หลังจากนั้นเราก็เอารูปภาพเรามาทำการ crop หรือว่าเป็นการ label ให้มันนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ทำการ train โดยที่เราได้ average ของ average loss rate อยู่ที่ 0.08 นะครับ หรือคิดเป็น 8%นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ทำโปรแกรมในการตรวจสอบว่าวัตถุนั้นๆคืออะไร พร้อมกับโปรแกรมที่ใช้ในการนับ โดยที่เราจะสาธิตเป็นการนับของจำนวนแหวนรองน็อตนับทีละ 9 ตัว แล้วก็เห็นว่านับได้อย่างแม่นยำ และยังทำ Database เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูล โดยจะเก็บไว้ใน Google Sheet เก็บในรูปแบบของวันที่เวลา Object ความมั่นใจ แล้วก็จำนวนที่เรานับไปครับ ผมก็ขอขอบคุณด้วยครับผม และผมก็ขอจบการนำเสนอในรายวิชา 1701 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ